จังหวัดนนทบุรีเนี่ยแต่ละท้องที่เนี่ยจะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงในการพัฒนาใดๆเลยใช่ไหมครับ นะฮะในท้องถิ่นที่ผมอยู่เนี่ยในอำเภอบางกรวยนะฮะ ตำบลปลายบางเนี่ย ซึ่งการศึกษานี่ก็ถือว่าการพัฒนาเนี่ยถือว่าน้อยมาก นะแต่ละผู้ปกครองแต่ละท่านเนี่ยจะต้องอาอาศัยเป็นโรงเรียนที่อยู่โรงเรียนที่มีชื่อเสียงโรงเรียนเอกชนซึ่งฐานะของแต่ละท่านในคนในท้องที่เนี่ยอาจจะไม่เพียบพร้อมเหมือนคนอื่นๆเขาอยากลูกมีบุตรหลานของท่านเนี่ยมีการศึกษาที่ดีแต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปต่อสู้ ที่จะเข้าไปสนับสนุนให้ลูกเรียนโรงเรียนที่ดีๆได้ นะฮะ ทางอนาคตก้าวหน้าเนี่ยจะขออาสาจะพัฒนาเรื่องการศึกษาที่ดีขึ้นเพื่ออนาคตของเยาวชนของเราครับ แล้วก็มีการในเรื่องของ ถนนหนทางที่ในพื้นที่ของ ตำบลปลายบางเนี่ยซึ่งเป็นอะไรที่แบบ แย่มากในพื้นที่ที่ผมอยู่อาศัยอยู่นะฮะ ก็อยาก ผมนายพิเชษเนี่ยในในฐานะฐานะที่สมัครสบจเนี่ยในของตำบลปลายบางเนี่ยอำเภอบางกรวยเนี่ย จะมาพัฒนาในท้องถิ่นของตัวเองด้วยนะฮะซึ่งซึ่งเราอยากจะแก้ไขตรงจุดนี้มากถึงลงมาสมัครในการเมืองท้องถิ่นของสจ นะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้พี่น้องเนี่ย ในจังหวัดนนทบุรีเนี่ยขอให้สนับสนุนคณะก้าวหน้าทุกๆท่านครับ และก็ทุกๆจังหวัดเพื่อจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาที่ดีขึ้นขอบคุณมากครับ